เริ่มต้นไว้อย่างดีเลย นะครับไม่อยากจะให้มันทำไปแล้วมันมันเหมือนกับติดติดขัดขัด เอาอันนี้ก่อนเอาอันที่หนึ่งเนี่ยพื้นที่สามสี่ห้าเนี่ยวันเนี้ยไปถึงไหน
กลุ่มหนึ่งลุ่มน้ำสามสี่ห้าพื้นที่มันจะมีตัวตกหล่นอยู่ครับท่านครับจะมีอีก สองหมื่น กว่าไร่ครับท่านเหลือตกหล่นครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ สามสี่ห้านะ หนึ่งเดือนต้องเสร็จ เพราะมันค้างอีกสองหมื่นบอกว่าสำรวจแล้วมันไม่มีรายงานเข้ามาในนี้คุณต้องบอกว่าสามสี่ห้าเนี่ยมีสี่หมื่นคุณทำไปแค่สองหมื่นหรืออีกสองหมื่นมันไม่ได้บอกผม
ในส่วนของอนุญาตกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยครับ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่นี่ครับได้ทำเอกสารโดยกรมที่ดินมอบมาแล้วเราออกไปแล้วแปดร้อยแปดสิบรายครับ
เราเรานี่หมายถึงว่ากรม
คือกรมที่ดินครับออกสมุดให้แล้วแปดร้อยแปดสิบ
อ่า ไอ้อย่างเงี้ย มันไม่ทันเพราะว่าผมคิดว่าต้องถามมหาดไทยทำไงแต่ว่าคนที่เหลือเรามีใบรับรองให้เขาว่าเฮ้ยคุณเขาได้แน่นอนอะไรเงี้ยจบเขาจะได้สบายใจอ่ะ
ตอนนี้ทางผอ.สำนักได้คิดพิจารณาไว้ว่าถ้าเป็นไปได้รอไม่ไหวก็จะใช้เป็นการออกหนังสือรับรองชั่วคราวไปครับ
อันนี้มันไม่ไหวอยู่แล้วมันไม่ไหวละมันเกินไปละในส่วนของเราเนี่ยได้ประชุมแล้วอนุญาตเรียบร้อยแล้วมอบพื้นที่ไปแล้วใช่ไหมเหลือการออกใบเท่านั้นเองใบก็คือมหาดไทยเป็นคนจัดการก็ขอให้มหาดไทยเข้าไปเร่งรัดซะกันแล้วกัน
ครับก็จะเป็นออก
กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่เรามามอบให้สามแสนไร่เนี่ยอันเนี้ยถามต่อว่าทำถึงไหนแล้ว
ใช่ ตอนนี้เก้าสิบหกหมู่บ้านในลุ่มน้ำหนึ่งสองนะครับได้ส่งเรื่องมาให้กรมป่าไม้ลงข้อความทั้งสิ้นหกสิบหกหมู่บ้านแต่จะมีอีกสามสิบหมู่บ้านครับท่านครับที่ยังไม่ได้ลงเอกสารให้กรมป่าไม้ตรวจสอบรายชื่อบุคคลครับแต่ว่ากรมป่าไม้ได้สำรวจรายแปลงหมดแล้วจะออกไปหาชุมชนภายในอาทิตย์หน้าแล้วก็จะตรวจสอบภายในหนึ่งเดือนทั้งหลังปีห้าเจ็ดกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ทั้งไร่หมุนเวียนทั้งเก้าสิบเก้าหมู่บ้านตามข้อสั่งการแล้วก็จะเป็นข้อยุติครับท่านครับ
ไอ้พวกเนี้ยมันจะควรจะต้องจบในวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบ สิบเดือนกุมภาเนี่ยผมก็จะมาแรปอัพที่แหว่งก็ต้องเติมไม่หมดเลย
อันนี้การออกหนังสือจะเป็นโดยกรมป่าไม้ครับท่านครับกรมป่าไม้ได้นำทำหนังสือสมุดประจำตัวส่งมาให้สำนักหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมดสองหมื่นแปดพันสามร้อยเล่มครับท่านครับในกลุ่มสามสี่ครับ
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอันนี้ผมข้องใจมากเลย คือเราเคยพูดหลายทีเลยว่าไอ้เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ขอให้รวบรวมมาที่อำเภอ เรามาดูว่าอันไหนเส้นทางนั้นมันอยู่ลุ่มน้ำสามสี่ห้าลุ่มน้ำหนึ่งสองเจ้าที่ป่าไม้ก็ต้องมาบอกว่าอันนี้ทำได้เลยอันนี้ใช้อำนาจนี้ใช้อำนาจนี้อันนี้มันมันง่ายมากเลย แต่ทำไมท่านนายกบอกเฮ้ยมันไม่ได้รับอนุญาตมันเป็นไปได้เหรอ มันทำไมมันไม่เหมือนที่เราตกลงกันไว้อะ
ครับขออนุญาตนำเรียนในส่วนของอนุญาตในพื้นที่ลุ่มน้ำหนึ่งสองตอนนี้เจ็ดถนนเส้นสายครับได้อนุญาตให้เห็นชอบให้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของสิบเจ็ดโครงการที่ยังค้างอยู่เนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนในข้อมูลแผนที่ครับท่านครั้งแรกเราดิจิทัลจากภาพถ่ายทางอากาศเราทำ buffer ไปสองข้างให้กว้างแค่แปดเมตรมันเป็นเส้นน้อยเกินไปเวลาอบตออกแบบมาเนี่ยมันหลุดจากพื้นที่ของอนุญาตไป ตอนนี้ทุกเส้นทางทั้งหมดของอำเภอแม่แจ่มครับท่านครับระหว่างชุมชนนะครับเราจะ buffer เป็นยี่สิบเมตรครับเพื่อที่อบตจะขอประมาณห้าเมตรหรือหกเมตรก็จะมาอยู่ในกรอบนั้นได้ครับท่านครับ
แล้วมันจะเสร็จเมื่อไหร่พวกเนี้ย
ตอนนี้เราก็ mark ไว้หนึ่งเดือนเช่นเดียวกันว่าเพราะว่าแผนที่เราทำเสร็จแล้วจะขออนุญาตเพิ่มเติมถ้าท่านอธิบดีเข้าวาระของมาตราสิบเก้าเสร็จแล้วเข้ามานะกรรมการกลั่นกรองของทางผอสำนักก็เพียงแค่อาทิตย์เดียวก็เสร็จครับท่านครับ
เราจะมาตามงานที่สิบกุมภานะ คือผมไม่อยากจะกำหนดวันเลยว่าต้องเสร็จวันนั้นวันนี้มันดูแล้วโหดร้ายมากเลยนะ
ปลัดครับ
แต่ว่ามันก็เสร็จทุกทีนะ
ท่านปลัดครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราว่างไว้เช่นการอนุญาตพื้นที่สาม สี่ ห้าการอนุญาตพื้นที่ลุ่มน้ำหนึ่งสองเนี่ยรวมถึงพื้นที่หลังปีห้าเจ็ดด้วยต้องรีบทำซะ แล้วก็ขอให้กรมน้ำกับน้ำบาดาลไปดูโครงการน่ะคุณเรียงระดับความสำคัญมาให้ผม
เดี๋ยวผม
เอางบกลางก่อนปีหกเจ็ดอ่ะ
งบกลางหกเจ็ดครับมีแปดตัวฮะท่านปลัดครับ
เอาสำรวจเสร็จหรือยัง
สำรวจเสร็จออกแบบเสร็จหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะอ่าโอเคอ่าท่านอันนี้เป็นเรื่องของผมละผมไม่ขอให้ผมอยากให้แม่แจ่มเนี่ยมันเป็นโมเดลว่าทุกอย่างมันครบถ้วนแม่แจ่มเนี่ยจะเป็นตัวอย่างไงเป็นโมเดลในการที่จะไปใช้ในพื้นที่อื่นๆอีกทั่วประเทศ
ครับผม
ถ้าวันนี้ถ้าเราไม่ทำอันนี้ให้จบเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะเข้าสู่วงจรเดิมอีก เอ๊ะมันต้องเคลื่อนที่ให้เร็วกว่าเดิม แล้วก็เดี๋ยวให้ทำวันที่สิบกุมภาพันธ์มาดูอีกทีถ้าไม่เสร็จ ก็ต้องมีคนเสร็จสักคนหนึ่งอ่ะ ไม่ใครก็ใครอ่ะ